สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ผมขอมัดรวม สาม ภาคไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าทำแยกเป็นภาคนู่นภาคนี่แล้วก็ยุ่งยากแน่นอน Uncharted Drake Fortune จะเป็นการตามล่าสมบัติของเซอร์ฟรานซิสเดรกที่จะนำไปสู่การตามหาเอลโดราโดหรือนครทองคำในแถบประเทศอเมริกาใต้ นาธานเดรก เอเลนาฟิชเชอร์ และวิกเตอร์ซัลลิแวนจะต้องตามหานครทองคำแห่งนี้ก่อนที่จะมีใครตามหาเจอก่อน เนื้อเรื่องของเกมนี้นั้นแตกต่างไปจากซีรีส์ก่อนของ Naughty Dog อย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดคุณยังจำได้ Naughty Dog เคยมีชื่อเสียงจากการทำเกมซีรีส์ Crash Bandicoot และ Jak and Daxter การมาทำเกมที่มีเนื้อหาสมจริงนั้น ก็สร้างความแปลกใหม่ให้กับเกมของ Naughty Dog เป็นอย่างมาก แล้วแนวทางนี้ก็นำมาสู่โปรเจกต์เกมต่อๆมาในปัจจุบันอีกด้วย ในภาพรวมก็ถือว่าเป็นหนังแนวผจญภัยล่าสมบัติแบบอินเดียนาโจนดีๆนี่เอง ก็ถือว่าการมาเปลี่ยนแนวทางการเล่าเรื่องของ Naughty Dog ในตอนนั้น ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ
Hey, hey. Friends of yours, Sully?
I'm Gabriel Roman.
Yeah, I know who you are, asshole.
แล้วสำหรับ Uncharted สอง Among Thieves จะเป็นการตามหาเบาะแสของมาโคโปโล ซึ่งจะนำไปสู่แชมบาลานครที่หายสาบสูญและจินดามณีที่ประเทศทิเบตเอหมายถึง ในแถบเทือกเขาหิมาลัยของประเทศจีน เนทก็ต้องตามหามันพร้อมกับแฟนเก่าโคลอี้เฟรเซอร์ ก่อนที่ลาซาเลวิก บอสที่พวกคุณเกลียดเพราะยิงไม่ตายสักทีจะได้มันไป
You think you can stop me?
ภาคนี้เริ่มมาก็กลางเกมแล้ว เราไม่รู้เลยว่าเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่ว่าสักพักเราก็จะได้รู้ว่า ก่อนที่มาถึงตอนเริ่มนั้น เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง เนื้อเรื่องของภาคนี้ได้พัฒนามาจากภาคแรกได้เป็นอย่างดี เพราะแค่เริ่มมาก็ระทึกแล้ว รถไฟตกเขาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วสำหรับภาค สาม Drake Deception สมบัติอีกชิ้นหนึ่งของเซอร์ฟรานซิสเดรกได้นำไปสู่สถานที่ต่อไปนั่นก็คือ Atlantis of the Sands ที่ที่กษัตริย์โซโลมอนได้ปิดตายเมืองนี้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่เชื่อว่าเมืองนี้นั้นมีอะไรบางอย่างที่สามารถควบคุมโลกได้ พูดถึงพล็อตเรื่องล่าสมบัตินี่ผมว่ามันเริ่มน่าเบื่อแล้ว แต่ว่าภาคนี้น่าจะตื่นเต้นที่สุดในบรรดาสามภาคแล้ว แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเน็ตรู้จักกับซอลลี่ได้ยังไงก่อนที่จะผจญภัยไปด้วยกัน
My friends call me Sully.
Nathan Drake.
เกมการเล่นของ Uncharted ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมยิง Third Person Shooting ทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทดแทนก็คือการแก้ปริศนาที่สร้างสรรค์ เอิ่มดูง่ายไปหน่อย บวกกับการที่เกมนั้นไม่มี Aim Assist และลักษณะแผนที่ที่ศัตรูสามารถยิงเราตายจากข้างหลังได้ ทำให้การเพลย์ของเกมนี้นั้นระทึกยิ่งกว่าเกมยิงบน console เกมอื่น การ melee นั้นมีการเปลี่ยนไปทุกภาค อย่างภาคแรกเราก็ต้องกดสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และก็สี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันเดาทางยากมากว่าศัตรูนั้นจะ stun หรือว่าสู้กลับ ส่วนภาคสองนั้นเราสามารถกดสี่เหลี่ยมสามครั้งได้เลย ทำให้การ melee ของภาคนี้นั้นง่ายขึ้นมาก และภาคสามดูเหมือนว่าจะหาจุดลงตัวได้แล้ว โดยเราจะตบตีด้วยสี่เหลี่ยมเหมือนกับภาคสอง แล้วเปลี่ยนจากสามเหลี่ยมในภาคแรกให้เป็นการหลบการโจมตี เพราะภาคนี้นั้นศัตรูสามารถเคาน์เตอร์เราได้ จริงๆทุกภาคมันก็เคาน์เตอร์ได้นี่หว่า แล้วสำหรับการขี่เจ็ตสกีในภาคแรก ตอนเล่น Easy นี่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่พอกลับมาเล่น Normal นี่เริ่มรู้สึกถึงความยากแล้ว นอกจากระบบการต่อสู้ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการปีนป่าย และฉากหนีตายที่น่าจะมาจาก Crash Bandicoot และสำหรับภาคสาม ภาคนี้ได้มีการปาระเบิดคืนได้ ซึ่งจะเป็นภาคแรกและภาคเดียวที่สามารถเอาระเบิดศัตรูมาปาคืนได้ แต่ว่าจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอพูดถึงเรื่องส่วนตัวนิดนึง gameplay ของ Uncharted ให้อะไรกับผมเยอะมาก ทั้งการแก้ปริศนาโดยไม่ต้องไปดู walkthrough ใน YouTube การยิงโดยไม่ต้องเปิด Aim Assist การยกระดับโหมดความยาก จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่น Easy แต่ว่าตอนนี้มาเล่น Normal นับว่าเกมซีรีส์นี้ทำให้ผมกลายเป็น console gamer แบบเต็มตัว ในตลอดยุคของเครื่อง PlayStation สาม ไตรภาค Uncharted ก็เป็นเกมที่ให้ภาพกราฟิกที่สวยงามตามยุคสมัย และเมื่อมาอยู่บนเครื่อง PlayStation โฟร์ ภาพกราฟิกนั้นก็ถูกอัปเกรดเข้ามา ถึงจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ cutscene Pre-render ของเกมนี้นั้นได้รับการอัปเกรดตามมาด้วย พร้อมกับความละเอียดแบบ Native หนึ่งพันแปดสิบ พี และเล่น หกสิบ เฟรมนิ่งตลอดเวลา Uncharted: The Nathan Drake Collection คือหนึ่งในเกมที่ทรงคุณค่าที่สุดของเครื่อง PlayStation โฟร์ แล้วคุณก็ต้องเล่นมันก่อนที่จะไปเล่นภาคสี่ แล้วถ้าคุณไม่มีเครื่องเล่นเกม PlayStation ผมก็ขอเสียใจด้วยครับ เพราะว่าเกมที่มาจากเครื่อง Play สาม นี่ไม่ลง พี ซี แน่นอน ต้องรีเมคเหมือน The Last of Us ภาคหนึ่งถึงจะได้เล่น เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ช่อง YouTube It's Me ผมเองตอนนี้ได้มีระบบ Super Thanks แล้ว โดยการที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้จากการกดคำว่าขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินได้เลย ระหว่าง สี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย หรือตัวเองรวยมากก็เปย์เป็นหมื่นได้เลย ถ้าอยากให้ช่องนี้มีเกมใหม่ๆให้พูดถึงก็เปย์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 ถึงจะให้น้อยแต่ก็ขอบคุณมาก ใช้งานได้เลยตอนนี้ ยังไม่มี Membership ตอนนี้คิดไม่ออก